สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ BT Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ 21 เดือน 6 พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ก็จะมาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มีแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับ ก็มาเอา ตัวเลขเด่นเด็ดๆนะครับ ดังๆของเซียนขอนแก่นไปจับก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบของเซียนขอนแก่นที่ จับคู่ให้นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ 21 เดือน 6 พ.ศ. 2566 นะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางนะครับ วันที่ 20 เดือน 6 พ.ศ. 2566 นะครับ <coughs> แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็จะเน้นไปที่ ลาวสตาร์เวลา 15:30 น.นะครับ ก็มาเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจแล้วก็นอยมัดรวม นะครับนอยมัดรวมแล้วก็ ลาวดาวโจนนะครับ ดาวโจนปกติ ดาวโจน VIP นะครับ ก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ 21 นะครับ เดือน 6 พ.ศ. 2566 แนวทาง คอนเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 20 นะครับ เดือน 6 พ.ศ. 2566 ก่อนนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยสำหรับสรุปผลนะครับเด่น สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 20 เดือน 6 พ.ศ. 2566 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ <coughs> นะครับ เด่นวิ่งรูด 3 รอง 2 นะครับ เด่นวิ่งรูด 3 รอง 2 ใครจะวิ่งรูด 2 ก็ใครชอบวิ่ง 2 ก็วิ่ง 2 ใครชอบวิ่ง 3 ก็วิ่ง 3 แต่เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ ส่วนเบิ้ลก็คือ 33 22 นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไป เล่น 19 ประตูได้นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ เด่นวิ่งรูด 3 รอง 2 เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ ก็มาดูเบิ้ลนะครับ 33 22 นะครับ ส่วนจับคู่ก็ เด่น 3 นะครับ ก็คือ 35 36 37 38 39 นะครับ รอง 2 ก็คือ 25 26 27 28 29 นะครับ <coughs> สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ตัวเจาะนะครับ เจาะ ก็ วงกลมไปที่เจาะไปที่เด่น3นะครับเจาะไปที่35 36 38 39นะครับผม แล้วก็รอง2ก็คือ25 26 28 29นะครับส่วนตัวที่วงกลมข้างบนก็คือ32นะครับ จับคู่ชุดเด่น1ชุดแล้วก็2 2 3 3นะครับผม มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยสำหรับ สรุปผลวันที่20เดือน6พ.ศ. 2566นะครับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เวลา 15:30 น.นะครับลาวสตาร์ก็ บนนะครับบน6 9 7นะครับ0ล่าง02นะครับก็เข้าไปที่ วิ่ง2นะครับวิ่ง2นะครับ ท่านใดที่นำไปเล่น19ประตูก็ได้ตังค์แน่นอนนะครับ19ประตู แล้วก็นะครับผม19ประตูก็คือ02นะครับลาวสตาร์ นะครับผม ก็มานะครับผม แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับนอยกาชาดวันนี้เหลือไปเห็นผลของนอยกาชาดนะครับก็เลยเอานำมา เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บนนะครับ953นะครับล่าง71นะครับก็เข้าไปที่วิ่ง3นะครับวิ่ง3ส่วน จับคู่นะครับก็เข้าไปที่ตัวเจาะ35นะครับ มา53นะครับ อันนี้คือกาชาดนะครับ เข้าไปที่53นะครับกาชาด มาดูกันต่อนะครับเฉพาะกิจนะครับบน941นะครับ ล่าง30นะครับก็เข้าไปที่วิ่งรูด3นะครับเข้าไปที่วิ่ง3นะครับเซียนขอนแก่นเจาะไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเข้าวิ่งสำหรับสายวิ่งสายรูดก็มาที่30นะครับ มาที่30นะครับเฉพาะกิจนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับเขียน ไม่มีที่เขียนนะครับเฉพาะกิจเข้าไปที่วิ่งรูด3มา30นะครับ เข้าวิ่ง3นะครับมานอยรอบพิเศษนะครับมาดูนอยรอบพิเศษบนนะครับ บน162ล่าง77นะครับก็เข้าไปที่วิ่ง2นะครับเข้าไปวิ่ง2ส่วนตัวเจาะนะครับ เจาะ26นะครับ เน้นเจาะ26นะครับมา62นะครับ พิเศษนะครับผม ก็ถือว่าเข้านะครับเข้า6226นะครับ มาดูนอยรอบปกตินะครับนอยรอบปกติ บน232ล่าง07นะครับก็เข้าไปที่วิ่งรูด2นะครับเข้าไปที่วิ่ง2นะครับ แล้วก็วิ่ง3นะครับเข้าไปที่วิ่ง3วิ่ง2นะครับ บนก็มา232ก็จับคู่ตรง32ตรง1ชุดเลยนะครับ1ชุด วิ่งรูดเด่น3กับ2นะครับจับคู่ชุดเด่นก็คือ32ตรงๆนะครับ32ตรงๆก็มาหน่อยรอบปกตินะครับ ปกติมา32ตรงๆนะครับ มาดูกันต่อนะสำหรับรอบ VIP บนนะครับ153ล่าง12นะครับบนก็เข้าไปที่วิ่ง3นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ35นะครับ ก็มา53เหมือนกันนะครับ รอบ VIP นะครับ VIP ก็เข้าไปที่53นะครับ มา ให้35มา53นะครับโอเคเข้าไปที่53ส่วนล่างนะครับก็เข้าไปที่วิ่ง2นะครับเข้าไปที่วิ่ง2จับคู่สำหรับ19ประตูก็มา12นะครับ12 VIP นะครับ นำไปเล่น19ประตูก็มา12นะครับมา12สำหรับแนวทางวันที่21เดือน6 <coughs> พ.ศ. 2566นะครับ สรุปผลเรียบร้อยนะครับก็คือ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นสรุปผลเรียบร้อยนะครับวันที่20เดือน6พ.ศ. 2566นะครับ ลาวสตาร์ก็เข้าล่าง19ประตูนะครับ02นะครับมากาชาติก็ เข้าตัวเจาะนะครับเจาะ35มา53นะครับก็เข้าไปที่กาชาติ53บนนะครับ ส่วนเฉพาะกิจก็เข้าไปที่30วิ่งรูด3นะครับก็เข้าไปที่30นะครับผมเข้าไปที่วิ่งรูด3นะครับ30นะครับมา เฉพาะกิจส่วนรอบพิเศษนะครับก็มาบนนะครับ เจาะ62เจาะ26มา62นะครับ รอบพิเศษส่วนปกตินะครับ232เข้าวิ่งรูด2เข้าวิ่งรูดเข้าวิ่ง2เข้าวิ่ง3นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับก็คือเจาะ32ตรงๆนะครับ ก็เข้าไปที่323 232นะครับรอบปกติ ขอไปนะครับ รอบปกติ ส่วน VIP ก็เข้าไปที่VIP บนนะครับ153ล่าง12บนก็เข้าไปที่ตัว เจาะนะครับตัวเจาะก็คือเน้นวงกลมนะครับ35มา53ส่วนล่างก็เข้ามาที่19ประตูนะครับ12นะครับผม ใครตามเซียนขอนแก่นวันนี้ก็ ปังปังเฮงเฮงจริงๆนะครับวันนี้ปังปังเฮงเฮงเข้าไปทั้งหมด3นอยเลยนะครับแล้วก็ เฉพาะกิจก็เข้าไปนะครับ เข้าวิ่งนะครับกาชาติก็เข้าตัว เจาะนะครับ35มา53ส่วนลาวสตาร์ก็เข้า19ประตูนะครับเข้า19ประตู สำหรับ หน่อยมัดรวมก็เข้าไป ทั้ง3หน่อยนะครับปัง วันนี้ปังปังเฮงๆนะครับ ใครที่ตามเซียนขอนแก่นวันนี้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยวันนี้ก็มาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 21 พ.ศ. 2566 นะครับ พ.ศ. 2566 มาดูนะครับสำหรับเลขเด่น วิ่งรูดวันที่21 เดือน 6 พ.ศ. 2566 ครับเด่นวิ่งรูดก็กับ 7 กับ 6 นะครับจับคู่ชุดเด่นนะครับก็คือ 7 6 1 ชุดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็คือ 7 7 6 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับสายวิ่งสายรูด ชอบวิ่ง7ก็วิ่ง7ชอบวิ่ง6ก็วิ่ง6แต่เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่ง7นะครับวิ่งรูด7นะครับเน้นให้ที่7นะครับวิ่งรูด7 <coughs> สำหรับท่านใดมีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้นะครับ สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ไปที่เด่น7ก็คือ79นะครับ79แล้วก็ตามมาด้วย70 71แล้วก็72แล้วก็ตามมาด้วย73นะครับ ส่วนรอง6ก็จับคู่นะครับ69 60 61 62ตามมาด้วย63นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็ใครชอบตัวไหนก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมส่วนตัวเจาะนะครับเจาะไปที่เด่น7ก็เจาะไปที่79 70 72 73นะครับรอง6ก็เจาะไปที่69 60 62แล้วก็ตามมาด้วย63นะครับ เน้นนะครับไม่ได้เขียนให้หลายวันนะครับลืมครับผมเน้น4คู่หน้าแล้วก็เน้น4คู่ท้ายนะครับ เน้น4คู่หน้า4คู่ท้ายส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุนนะครับ ตรงกลาง กันทุนนะครับผมเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะเข้าไปให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอใบไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ แล้วก็จุดนะครับ จุด แล้วก็ภาษาอังกฤษ C ตัวใหญ่นะครับ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ พิมพ์ตามที่ผมเขียนนะครับ ก็จะไปเจอรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็สวมเสื้อสีน้ำเงินนะครับ สวมเสื้อสีน้ำเงินคอปกเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็มีวางให้ทุกวันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับสำหรับวันที่ 21 นะครับ เดือน 6 พศ 2566 นะครับ เราก็มีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับ วันที่ 21 เดือน 6 นะครับ เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้าไปติดตามกันได้นะครับ เข้าไปชมแนวทาง เข้าไปดูแนวทาง ไปรับแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดัง ๆ จากทางช่องนะครับ BT.Channel นะครับ หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันอีกนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 นะครับ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกัน ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแนวทางของเซียนขอนแก่น ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ